ขอบคุณที่ โทษนะฮะ อันนี้กรี๊ดหรือว่าโบบวชนาคเนี่ย พอแล้วมั้ง นะฮะก็นะครับ ดีใจนะฮะทุกคนร้องตามกันดีใจจังเลยนะฮะ คือกับแฟนคลับลิศไม่ห่วงนะเพราะว่าเคยร้องด้วยกันแล้วเนาะเราใช่ไหม อืมนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่นะฮะ ไม่ทราบว่า ฮะ อ๋อกันก็ร้องใช่สิก็ร้องได้เพราะกันนี่ ตอนแรกเราก็เห็นนั่ง อายกมือหน่อยฮะ นี่ร้องไง เราก็นึกว่าร้องไม่ได้ไง กลัวว่าจะเกิดไม่ทันเพลงนี้ นะฮะเพลงนี้ปล่อยหลังจากสุนทราภรณ์นิดเดียวเอง กลัวจะไม่ทันไงนะฮะเห็นมีคนร้องตามนะเออก็ดีใจนะฮะ ขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียวนะฮะ นี่นะฮะวันนี้นะครับนอกจากเพลงเมื่อกี้นะครับเตรียมเพลงเพลงหนึ่งมา แต่ เพลงนี้เพลงที่มีข้อแม้นะคุณ รู้ยัง ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ จริงๆเพลงต่อไปนะฮะ เอ๊ะ นี่บางทีก็เริ่มสงสัยตัวเอง นี่นี่เป็นตลกเป็นนักร้องนะ นี่ลิทเดอะสตาร์นะรู้ยัง ประกวดเวทีเลยกับกันเดอะสตาร์รู้ยัง ยืนจับมือมาเลยเนี่ยโอ้โห ตอนประกาศผลเนี่ยกันมึงเอาที่หนึ่งไปเถอะ ถ้ากูได้เดี๋ยวคนด่ากูทั้งประเทศแน่นอนเลย กันก็เลยได้เป็นแชมป์เดอะสตาร์ไปนะครับ เพราะว่าริทยอมนะฮะ นี่แหละที่มานะครับ อ่ะ เพลงต่อไปที่จะร้องนะฮะเป็นเพลงที่ริทไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะครับแต่ริทเพิ่งเคยฟังเมื่อคืนนี้เองนะฮะ พูดคนที่มานะบากบั่นมากนะฮะสำหรับตัวริทนะฮะซ้อมเสร็จตีหนึ่งนะฮะ ริทก็ยังจะเอาเวลาไปจำเนื้อเพลงเพื่อมาร้องวันนี้นะฮะถามว่าริทจำได้ไหม คิดว่าริทจำได้ไหมฮะ จำไม่ได้ใช่ไหมฮะ ทุกคนคิดถูกแล้วนะฮะ เพลงต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ริทแบบเออฟังแล้วแบบชอบจังเลยนะฮะแต่ว่าเอ๊ะมันแบบ มันนอกค่ายอ่ะมันแบบ เข้าใจกันเนาะ เข้าใจเนาะ เอาไม่เข้าใจ ปกตินักร้องเขาจะร้องเพลงในค่ายตัวเองเพลงนี้มันก็แบบ ไม่ได้อยู่ในค่ายตัวเองไง แสดงว่าอะไรค่ายอื่น เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำนะครับเพลงต่อไปนี้ขอความกรุณานะครับงดอัดวิดีโอนะครับขอจริงๆขอ บ้าเลยนะฮะถ้าริทโดนเรียกเก็บลิขสิทธิ์มานะฮะ นี่จะมานั่งหารายคนเลยนะ นี่ตามไล่เช็คเลยนะฮะ หารายคนเลยนะช่วยกันออกเลยนะฮะ โอเคนะครับ จริงๆถ่ายไปก็ไม่ได้หรอกนะฮะโปรดิร้องผิดร้องถูกนะฮะ พร้อมจะฟังกันหรือยัง ลิศคิดว่าเพลงนี้ถ้า อายุต่ำกว่ายี่สิบห้าร้องได้ทุกคน เอาตรงๆนะ เกินยี่สิบห้านี่เยอะไหม เยอะใช่ไหมฮะ ที่มองลงไปเนี่ยเห็นทำปากขมุกขมิบเนี่ยคุยกับเพื่อนหรือเคี้ยวหมากฮะ คุยกับเพื่อนใช่ไหมฮะ ไอเราก็เข้าใจผิดไง อ่ะนะครับเรามาฟังเพลงนี้ดีกว่านะครับ